เราจะไปไหนครับ
เรามาขับรถเล่นครับ
ไม่เอาอ่ะ
ขับวนๆเฉยๆลูก โอเคไหม
ขับรถด้วยอ่ะ
เออเนาะ ข้างนอกมันมีเชื้อโรคเยอะ โอเคไหมครับ
ไม่เอาเดี๋ยวขอไล่เชียร์เลย
อ๋อเหรอเปาจะไล่เชื้อโรคเลยเหรอลูก แล้วมันมันไม่ไปอะทำไงอะครับลูก
ดี
ตีเลยเหรอ แล้วถ้ามันยังไม่ไปอีกทำยังไงอะ
เด็ก
เตะเลยเหรอ
โอ้ยังคึกคืนเลยดูดิ
ดุจัง
ร้านอะไรนะส้มตำตัว
เออเจ๊กี่ส้มตำคนเยอะมาก เราขับรถเล่นเฉยๆเนาะ
ไม่เอา
ดูข้างทางเผื่อเจอสัตว์ ช้างม้าวัวควายอย่างเงี้ย ได้ไหม โอเคไหม
เดี๋ยวหาไม่ดี
เดี๋ยวหาไม่เจอเหรอ
ครับ ให้เนี่ย
อืม อะไรเจออะไร
ไอสัตว์
เจอสัตว์เนาะ เป็นรูปปั้นก็โอเคแล้วไหมเนาะ โอเคไหมครับ อยู่บ้านมาหลายวันเบื่อไหม
สร้างสัตว์
ชอบสัตว์นะ
ดีดีอ่ะ
ชอบสัตว์จริงๆเหรอ <laughs> ตอนนี้เราขับรถมาเรื่อยๆ เผื่อเจอสัตว์ข้างทางนะ ก็ให้ Angpao ดูบนรถอยู่ โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคนะ ภูเขามันทำไมนะลูก
ตัดต้นไม้
มันมีต้นไม้เนาะ มันไม่มีอะไรนะ
ครับ
มันไม่มีอะไรนะเมื่อกี้เปาว่าภูเขาอะ
เราชอบ ดูภูเขาตัดต้นไม้
อ๋อ เปาชอบดูภูเขากับต้นไม้ มันไม่มีเชื้อโรคใช่ไหมเมื่อกี้เปาว่า เนาะ แล้วตรงไหนมีเชื้อโรคอ่ะ
ตรงที่มีสัตว์สัตว์อ่ะ
เอาเหรอ ตรงที่มีสัตว์มีคนเยอะๆใช่ไหมมันมีเชื้อโรค
ครับครับ
เออตรงภูเขามันไม่มีคนมันก็ไม่มีเชื้อโรคใช่ไหม
แล้วต้องมีมีสัตว์ด้วย
ไม่มีสัตว์ด้วยนะ เห็นอะไรบ้างเปล่า เห็นอะไรบ้าง
ไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราวนไปดูไดโนเสาร์เปาดูช้างก่อน ร้องเพลงช้างหนึ่งรอบดิ เจ้าไดโนเสาร์ตัว
ใหญ่
กินผักผลไม้นานา
มีพัดเปิด นะ ในสาขา
แข็งแรงหนักหนา
นะ
รับประทานอาหาร
เรื่องอาหารหาหมู
ห้าหมู่
เด็
เด็กๆอย่างร่างกายแข็งแรง
กๆเจนะ นะ นะ
ลองทำตามไดโนเสาร์ดู
ฉันเดิน
รับประทานอาหาร
ก้าม แล้วค่ะ
แข็งแรงดัง
ในโรงพยาบาล
ไดโนเสาร์เออ
นี่หรือเปล่า
สนุกไหมครับ
เนี่ย
เนาะมาดูไดโนเสาร์กัน
เราไม่เห็นตาไดโนเสาร์
เปาไม่เห็นตาไดโนเสาร์แล้วลูกไม่เป็นไรลูก เปายืนยืนขึ้นก็ได้อะยืนชะโงกชะโงกดู
ไม่เห็นไดโนเสาร์ตัวอีอี
อ๋อ เห็นตัวเดียวก็พอแล้วลูกเนาะ
ไม่เอา
นะนะนะ บายบาย ไปแล้วนะ
ตอนไหนอ่ะ จอดมาต